ในโรงเรียนทั้งหมดครับก็จะมีในห้องพักครูห้องน้ำ โรงเก็บเห็ด
ผู้ต้องหานี้รับสารภาพไหมครับ
ผู้ต้องหารับสารภาพครับ
ในเบื้องต้นนะครับตอนแรกเลยก็คือมีการแจ้งมาจากน้องๆในพื้นที่นะครับว่ามีการล่วงละเมิดทางเพศเด็ก ในพื้นที่ของเขานะครับ ผมก็รับเรื่องมาแล้วก็ให้น้องเนี่ยไปเก็บข้อมูล ว่าเออเรื่องราวข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงนะครับในทีแรกผมก็คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นผู้เสียหายน่าจะมีแค่คนสองคนแต่พอน้องๆเขาไป สืบดูข้อมูลจริงๆแล้วผู้เสียหายมีเยอะกว่านั้นนะครับมันก็เลย เป็นเรื่องที่น่าตกใจก็เลยต้องลงพื้นที่ลงไปหาข้อมูลกับ ผู้เสียหายนะครับ แล้วเราก็เลยนัดมาดำเนินคดี กันในวันนี้
พามาวันนี้ทั้งหมดกี่คน
พาในวันนี้เก้าคนครับ
ก็คือยังอาจจะมี
อาจจะมีอีกครับ
เบื้องต้นทางผู้บริหาร ว่าไงบ้าง
เรายังไม่ได้คุยกับผู้บริหารเลยครับยังไม่เจอเลย
แล้วแล้วแล้วพฤติกรรมของอาจารย์เป็นไงพฤติกรรมที่เขาล่วงละเมิดทางเพศเด็ก
ถ้าในการคาดคะเนผม ก็ พฤติกรรมเขาก็จะมีการ ทั้งใช้จิตวิทยาในการข่มขู่เด็กหลอกล่อเด็ก ในการไปกระทำความเราชำเรานะครับแล้วก็มีบางเคส เด็กขัดขืนก็อาจจะมีการตีใช้กำลังบ้างนะครับ
สถานสถานที่ก็คือในโรงเรียนทั้งหมด
ในโรงเรียนทั้งหมดครับก็จะมีในห้องพักครู ที่เด็กบอกนะครับก็มีห้องพักครูห้องน้ำ โรงเก็บเห็ด เพราะครูคนนี้เขาจะดูแลเรื่องเรื่องโรงเห็ดด้วย ในบางทีเขาก็จะโทรเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาจะโทรหา ผู้ปกครองเด็กเพื่อที่จะนัดเด็กมาอ้างว่ามาช่วยเพาะเห็ดอ่าใช่ครับ ในในตอนโทรเขาก็จะพูดดีมากเห็นผู้ปกครองเล่าให้ฟังนะอืม
พฤติกรรมนี้เขาเด็กเขาโดนมานาน
อ่าถ้าคนที่เคยสัมภาษณ์ไปนานสุดตอนนี้น้องอยู่มหนึ่งเขาโดนตั้งแต่ปสี่ครับ
ก็หลายปีแล้ว
หลายปีแล้วครับ
น้อยน้อยสุดนี่อายุเท่าไหร่ครับเด็กที่
น้อยสุดปสามครับเก้าขวบ
ได้มี ผู้ปกครองของเด็กชายผู้เสียหายนะครับจำนวนสามคนมาแจ้งความร้องทุกข์ที่สภ.สวนผึ้ง ให้ดำเนินคดีกับครูประจำชั้นนะครับ ที่ได้ล่วงละเมิดทางเพศบุตรชายเมื่อได้รับแจ้งนะครับทางสถานีตำรวจภูธรสวนผึ้ง ได้รีบดำเนินการรับคำร้องทุกข์และรายงานผู้บังคับบัญชาตามระดับชั้นเมื่อศาลอนุมัติหมายจับเราก็ได้ทำการจับกุมนำมาที่สถานีตำรวจภูธรสวนผึ้ง เพื่อดำเนินคดีต่อไป
เบื้องต้นผู้ต้องหานี้รับสารภาพไหมครับ
ผู้ต้องหารับสารภาพครับ
จะโดนข้อหาอะไรบ้างครับ
ข้อหาก็กระทำชำเราเด็ก อายุยังไม่เกินสิบสามปีซึ่งไม่ใช่ภรรยาของตนโดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามอันเป็นการกระทำแก่สิทธิ์ซึ่งอยู่ในความดูแลผู้อยู่ในความควบคุมตามหน้าที่ราชการหรือผู้อยู่ในความปกครองในความพิทักษ์หรือในความอนุบาลและกระทำอนาจารแก่เด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปีโดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามอันเป็นการกระทำแก่สิทธิ์ซึ่งอยู่ในความปกครองเช่นกัน และพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปจากมารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแลเพื่อการอนาจาร
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ